เทคนิคปิดการขายลูกค้าเก่าซื้อซ้ำและบอกต่อ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับ วันนี้ท่านเจ้าของคลินิกต่างๆครับ ท่านเสียลูกค้าเก่า ไป ลูกค้าเก่าท่านไม่บอกต่อ ไม่บอกต่อยังไม่ว่าลูกค้าเก่าไม่ซื้อซ้ำเพราะอะไร ถ้าท่านสามารถทำให้ลูกค้าเก่าซื้อซ้ำได้โอเคเลย แต่การที่ท่านเสียลูกค้าไปและแถมลูกค้าท่านไปคลินิกอื่นแล้วบอกต่อ ลูกค้าเก่าท่านจะหายไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะสำคัญลูกค้าใหม่ปิดการขายได้ตามเป้าไหม ลูกค้าใหม่ก็ปิดได้น้อยลงลูกค้าเก่าก็หายไปมากขึ้น วันๆท่านต้องหาแต่ลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่ทำยังไงกับลูกค้าเก่า ให้เขาประทับใจ ประทับใจเห็นคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ อย่าลืมครับเปิดใจทำยังไง branding กระแทกเข้าไปเพื่อให้ลูกค้าไม่ลืม อย่าลืมนำเสนอประโยชน์ที่ลูกค้าเก่าควรจะได้รับ ไม่ใช่สินค้าและบริการนะใครจะมาทำอะไรบ่อยๆ ความรู้และอื่นๆที่ท่านจะต้องวางแผนแล้วครับ
โฟกัสลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบที่จะทำให้ท่านเงินเดือนเพิ่ม เติบโตอย่างก้าวกระโดด สนใจเพิ่มทักษะพัฒนาองค์กร ติดต่อสอบถามได้ที่ QR Code